ปิดแฟลชให้แน่น้องสาวหล้า สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน เฮ็ดหยัง สวัสดีก่อนลูก สบายดีก่อน เฮ็ดนี่คือพ่อนี่
โอเอะ
เฮ็ดหยังเพิ่น
อย่ามาใกล้หลาย บ่เห็นนะ
บ่เห็น บ่เห็น
อย่ามาลูก เออ แม่สิเฮ็ดให้
มา มา มา
นี่แม่สิเฮ็ดให้
แม่สิเฮ็ดให้อยู่ มันฮ้อนเด้นะ มันฮ้อน เออ ไป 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 เขยหล่าสิต้มแซ่บเครื่องในงัวพี่น้องนี่ น้ำเฮาก็อันเดือดๆ เลยเนาะ เครื่องปรุงก็ใส่เรียบร้อยเลยพี่น้อง นี่ โอ้ เอาลงไปเลย น้ำหลายๆ เพื่อให้มันเปื่อยๆ หน่อยหนึ่ง เพื่อมันสิสุกเนาะ ปาด หน้าตาพี่น้อง กำลังคือเนาะ เขยหล่าใส่ข่าแล้วก็ตะไคร้ แล้วก็คนอร์ต้มจืดเลย ลองเบิ่งคนอร์ต้มจืด คนอร์ต้มแซ่บเนาะ ใส่ลงไป เกลือแล้วก็รสดี น้ำปลา ถ้าจักหน่อยพี่น้องเอ้ย กำลังเดือดเนาะ ถ้าให้มันนั่นสุกก่อน ตอนนี้ยังบ่ทันสุกเนาะ กำลังเอาลงไป น่าสิบ่เฮิงเนาะพี่น้อง สังเกตไฟเฮาก็คักขนาดเลย แดงหุนๆ เมนูอาหารเช้าเฮาพี่น้องมื้อนี้ ถ้าจักหน่อยพี่น้อง จั่งค่อยมาเบิ่งใหม่เนาะ เดือดเลยพี่น้อง ป๊าดโต รวยรวยรวยเลย พดคักพดแน่ สุกแล้วพี่น้อง แจ่วก็ก้อยเรียบร้อย ตักต้มก่อนพี่น้องบัดนี้ นี่ โอ้ย น้ำหลายอีหลี เน้นน้ำ บ่เน้นต่อน ใบมะกรูดนี่ก็ได้มาใส่นำหลัง หาต่อนจนบ่อยากเห็น ซดน้ำหลายๆ พี่น้องเอ้ย โตฟูๆ นี่สิเป็นปอดมันเนาะ ปอดมันสิฟูอ่องลองอ่องลองเลย ไปพี่น้อง ไปกินข้าวเช้านำกันเนาะ มาเด้อพี่น้อง นี่พ่อสิให้ดอกนี่ พี้มานั่งพี้ เอ้า นั่งลง กินข้าวสองพ่อลูกพี่น้องเอ้ย ใส่ ใส่ เออ มา เอา ใส่ ใส่ ใส่ลูก เบิ่ง เบิ่ง พ่อสิจิ้มให้นี่ เอิ้นป้าลุงมากินข้าวก่อน เอาบัดนี้ เอา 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 อย่าเฮ็ด กินได้ไหม เอา ป้าสิกิน อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ด มาพี้ กินดีๆ มันดังนะ เอาหยัง สิกินหยัง สิกินอยู่เดี๋ยวนี้ก่อน สิกินอยู่ก่อน สิกินอยู่ มันยังฮ้อนเด้ อันนี้ เอ้า บ่กิน บ่กินบ่
บ่
เป็นหยังคือบ่
บ่เป็นหยัง
มา มา พ่อสิกินนี่ คันบ่กินกะนั่งลง นั่งลง พ่อสิกิน เฮ็ดแนวใด สิได้กินอยู่บ่นี่ฮะ กินข้าวบ่าว อ้าว บ่วงพ่อไปไส
ซื้อถั่วดินต้มซอยแน่
ไปบอกแม่แน่ก่อน กินข้าวกับต้มซี้น เดี๋ยวเด้อ ไป ไปบอกแม่ก่อนไป ซื้อถั่วดินไป เร็วๆ
จับบ่วงซดน้ำ แบบเดียวกับออโต้เลย
นั่งลงลูก นั่งลง เออ นั่งลงเร็วๆ นั่งลงดีๆ โอ้ เอาลงไปเฮ็ดแนวใดอันนั้นน่ะ โอ้ย แซ่บๆ พี่น้อง หยัง ลงไปอีกแล้ว โอ้ยเนาะ มันก็สิได้กินคือสองคนนี่แล้ว โตเล่นนี่ เออ ของพ่อ ของพ่อ มา มา โดย กินแล้วแม่ โตพ่อบ่กิน กินโลด เอาออกมา เอาออกมา เออ กินโลดลูก กินโลด เออ โดย บุ
ญดา บุญ
โดย
บินดี ออก นี่
แม่ไปไสก่อน
แม่
แม่ไปไสคือบ่มากินข้าว หือ บ่ แม่ก็ไปเที่ยวบ่ คือบ่มากินข้าว บอกก่อน บ่ แม่ไปเที่ยวบ่ มาบ่กินข้าว ต้มข้าวให้ก็บ่กิน ผัดข้าวก็บ่กิน พ่อกินบ่เป็นหยังดอก เที่ยวเอาข้าวมาออกเนาะ โอ้
บ่กิน
แซ่บบ่ เออ เอาข้าวนำเนาะ เออ เฮ็ดหยังเนาะ โอ้ย แซ่บบ่ เอาข้าวนำเนาะ มา พ่อเอาข้าวให้มา เออ บ่เอาก็บ่เอา บ่เอา
บ่
ข้าวก็บ่เอา โอ้ย อย่ายกสูงแล้วก็เฮ้ย เออ ปงไว้ก่อน ปงไว้ก่อน บ่ปงก็บ่ปง เอามาลูกป้า บ่วงก็บ่ให้ปง
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย หยัง บ่กินแล้วนะ น้ำเอา บ่กินนะ ลาเลยเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าน้องมังกร สบายดี